แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียก ของเรา เราก็จะปรุงกันเลยเพื่อความเข้มข้น ใส่ปลาเนโซ ใส่ผงปรุงรส น้ำปลา ขาดไม่ได้ ปลาแดกปลาแดกคือเก่านะคะ บ้านบ่าวเล็กพาแซ่บเฮ็ดหยังก็ขาดปลาแดกไม่ได้ ใส่ลงไปหนึ่งทัพพี น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย เราก็จะโคเลโคเลแบบนี้ สวัสดีร้อยสี่สิบท่านค่ะ Hello สวัสดีพี่ฮังค่ะ Hello พี่ฮัง มื้อนี้ได้แกงได้แกงส้มปลา แกงส้มปลาทูค่ะ ทานอาหารเช้าค่ะเฮ็ดอาหารเช้าทานเอง ทำอาหารเช้าทานเองนะคะ สวัสดีสองร้อยท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บของเราไว้แน่เด้อค่ะ Hello Hello พี่ฮัง ชื่นใจชื่นใจ มาจิบ coffee เจ้าเฮ็ดหยังล่ะบ่าวเล็ก เจ้าเฮ็ดหยัง ขอให้ทานอาหารเช้าให้มีความสุข สวัสดีพี่สามารถค่ะทำอะ ทำอะไรกินเช้านี้มื้อนี้ได้แกงส้มนะคะได้แกงส้มปลาซาบะ สะอึกก็สิเอาผักไปล้าง เอามาล้างผักก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม น่ากินไหมครับวันนี้ หอมแล้วนะครับผม บ่เป็นหยังล้างไปแล้วครับ